เป็นอะไรมาน้องเป็นอะไรมาพี่เป็นอะไร อ้าวลองเดินดูซิเป็นยังไง เออลองเดินก่อนลองเดินก่อน เออเป็นยังไง เตะขาดูเตะแรงๆเออถ้ามันหายเจ็บหายปวดแล้วก็จบแล้ว ลองเดินดู อ้าวมามาเคาะให้หน่อยนึงตรงไหนนะฝั่งนี้ใช่ไหม อ้าวเดินดูสิ เดินดู ยังไง เบายัง เออเบาแล้วเอาหันหลังหน่อยศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออดีแล้วดีแล้วเอาไปทำบุญเนาะเออ ตอนนี้เจ็บตรงไหน
ก๊อปกันหรือเปล่าวะเนี่ย
หายเจ็บหรือยัง
เบาแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นหันหลังหน่อยสัมภาษณ์หน่อยตอนนี้เจ็บอยู่ตรงไหนบ้าง
มีมีที่คอ
แล้วตรงไหนอีก
แล้วก็ หัวค่ะ
เออมาเอาตรงคอหัวหน่อย คอนี้ใช่ไหม เออ บอกเลยนะเป็นตรงไหนบางทีมาไกลกันเราจะได้ทำให้ ทุกจุดเลยเนาะ อ่ะ อ่ะลองเดินดูที่พี่ลองเดินดูโล่งหรือยัง พี่ไม่ต้องเดินลงก่อน อ้าวเป็นยังไงเราอะ ยังไง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออเห็นไหมเราต้องบอกนะถ้าอันไหนมันมันเริ่มโล่งแล้ว อยากจะให้ซ้ำตรงไหนบอกผมจะได้เคาะตรงนั้น ดีไหม โอเคนะเออนี่บอกเห็นไหมเออ อ้าวเดินดูโล่งไหม เออ เป็นยังไง อ้าวศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทั้งตัวน่ะ เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเห็นไหมก็โล่งแล้วพอแล้วไปทำบุญนี่ซื้อร่มดำสักคนละอันก็ได้นะพี่นะ สองเอ้ย คนละอันเออคนละอันไปถวายวัด พระสงฆ์ใกล้บ้าน พระสงฆ์จะได้มีร่มดำดีไหมเออมีประโยชน์นะอุทิศให้ปอบงูปวกมดพญานาคแดงเจ้ากรรมทั้งหมด อ้าวของป๋า เอออันนี้แฟนใช่ไหม
น้องชาย
อ้าวน้องเหยียดขาไปเหยียดขาไปเป็นอะไรมา
เป็นข้อศอกค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกซ้ายค่ะ
นะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกซ้ายค่ะ
เอาเดี๋ยวเคาะนะเคาะนะ เอา เดี๋ยวเอานี่อันนี้จะอัดพลังไปจุดหนึ่งแล้วพี่ลองเดินก่อนทำเนี่ยก่อนหน่อยหนึ่งดิดูสิเดินดูสิผมอยากจะรู้ว่าเดิน เออ เดินพี่มันพี่ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเดินยังไงอ่ะก็คือมือมือก็จะยกอย่างเงี้ยผมเห็นประจำอ่ะใช่ไหมฮะถ้าเขาเรียกอัมพฤกษ์ครึ่งซีกถูกต้องไหม ถูกต้องไหมเออมันก็ซีกทั้งซีก เอาหัดเอาลงมาเดี๋ยวผมจะอัดพลังให้ผมไม่ใช่หมอนะผมจะทำพิธีให้นะ เพราะเขาให้แจ้งด้วย <laughs> ในรายการทีวีเขาให้แจ้งด้วยว่าผมไม่ใช่หมอผมก็บอกทุกครั้งเข้าใจไหมเออหันหลังหันหลัง ผมไม่อยากจะบอกเลยว่าผมเป็นหมูผมเกิดปีกุลเข้าใจไหม
ยืดเท้าไปเลยค่ะ
<laughs> เอายืดเท้ายืดเท้า เออผมไม่ใช่หมอนะผมเป็นหมูนะเออยืดนะ เอา อ้าวเดินดู เดินดู เออ มันเราไม่ได้ไปดูมือนะเราดูขาเขาก่อน เดินก้าวๆยาวๆเป็นยังไงมีแรงขึ้นไหม
ดีขึ้น
เออมันดียังไงเราก่อน หันหลังไป
การจราจร
มันดียังไง
ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ
เออมันมันเดินดีขึ้นหรือว่ายังไงหรือมันมีแรงขึ้น
เดิน ครับมีแรงขึ้นเดินดีขึ้นหน่อยนะครับ
อ่าเห็นไหมนี่เขาพูดเองนะถูกต้องไหมเอาตรงไหนอีก
ตรงขากับมือครับ
เอาขาก่อนขาก่อนทีละจุด เอาเดินดู เออเป็นไง ดีไหม
ครับก็ได้ครับ
เออ เอาหันหลังไป ศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เออเอาตรงไหนอีก
ที่แขน
เอาที่แขนเคาะเอาแขนเคาะให้ เอาเดินไป เออ เป็นไง
ยังยังช้าอยู่
มันก็ต้องค่อยๆทำ <laughs> ตรงนี้เพราะเราเป็นตรงนี้ไงมันหนักหน่อยใช่ไหมเออทำทีเดียวไม่ได้หรอกแล้วค่อยๆซ้ำใช่ไหม เขาเล่นเราตรงหยิกเลยไงเข้าใจไหมเออ ให้มันรู้สึกว่ามันโล่งมันเบาก็ดีแล้วนะ
ครับ
เอออ่ะเดี๋ยวดูสิ อ้าวยกขึ้นเลยสูง เออเป็นไงล่ะเออ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เออ เออ เออเป็นไงล่ะอ้าวเออโอ้หายแล้วนะ งงไหม เออ
ได้แล้วครับ
เออเอาศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ้าวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาดีแล้วไปทำบุญนะเอาหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย เออเป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาสิบสี่เดือนแล้วครับ
สิบสี่เดือน
ครับ
ก็ปีกว่าเนาะ เออเอาให้หายไวๆนะ
ครับ
เออเดินทางปลอดภัยนะรวยๆนะรวยๆนะ